บ้านชั้นเดียว งบประหยัด ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาท เนื้อที่บ้าน สิบแปด ตารางวา สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่ง คัน เพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บริเวณด้านข้างบ้านเราตีระแนงพรางสายตาให้แล้วทั้งสองฝั่ง พร้อมกับทำหลังคาทรงสูงสไตล์นอร์ดิก เพิ่มความโล่ง โปร่งสบายให้กับบ้าน และเรายังติดไฟ แอล อี ดี ให้กับบ้านด้วย รับรองว่าบ้านสว่างไสวที่สุดในซอยอย่างแน่นอนค่ะ ด้านขวามือตรงนี้คือห้องนอนห้องแรก หรือเราจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ขนาดของห้องนี้สามารถใส่เตียง ห้า ฟุต ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะเครื่องแป้ง หรือโต๊ะทำงานได้ค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะเจอพื้นที่ส่วนกลางของบ้าน ซึ่งเราทำแผงโชว์ไว้ เราสามารถขยับโซฟาออก เอาโต๊ะมาตั้งไลฟ์สด และเอาสินค้าวางไว้บริเวณแผงโชว์ได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นห้องนอนที่สองของบ้านหลังนี้ ซึ่งขนาดก็จะใกล้เคียงกับห้องนอนแรกเลยค่ะ ห้องถัดมาเป็นห้องนอนที่สาม มีขนาดใกล้เคียงกับห้องนอนสองห้องแรก เมื่อเราเดินมาที่บริเวณหลังบ้าน จะเจอส่วนของห้องครัว เคาน์เตอร์ครัวทำเป็นรูปตัว แอล มีที่วางเตาแก๊ส และติดตั้งซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อย ใต้ซิงค์มีตู้เก็บของเพื่อเพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเราทำการปูกระเบื้องอย่างสวยงามไว้ให้ พร้อมมีเครื่องระบายอากาศในห้องครัวด้วย ส่วนโซนซักล้างบริเวณนี้เราจัดเตรียมพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้า มีการต่อท่อน้ำดี และท่อน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของห้องน้ำเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์และปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านเรือนสุขสองคลองเก้า อยู่ติดถนนรังสิต นครนายก เข้าออกได้หลายทางทั้งทางลำลูกกาหรือรังสิต ในหมู่บ้านมีตลาด ร้านขายอาหาร และร้านสะดวกซื้อ มาอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ต้องอดเลยค่ะ ร้านขายอาหารเยอะมาก อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย บ้านหลังนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เหมาะสำหรับคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน บาท ค่าผ่อนพอๆกับค่าเช่า เอาค่าผ่อนมาจ่ายค่าบ้านดีกว่าค่ะ ใครสนใจบ้านหลังนี้ติดต่อโทรหรือไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สอง สามารถนัดดูบ้านหรือปรึกษาสินเชื่อได้